หมูกระทะมาส่งแล้วครับ หมูกระทะถึงที่แล้วครับ
ผมครับกินน้ำไว้
กินรถไอ้
กินครับ ขอบคุณครับ ไม่ใช่ไปวะ สวัสดีครับพ่อแม่น้องป้องปายสู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ เรามากินหมูกระทะอยู่กลางทุ่งนานะครับโอ้ย บรรยากาศเย็นๆลมพัดมาคอยครับ ยอดดีครับ
โอ้ยพ่ออินฟลูเอนเซอร์ใหญ่หน้าคือจั่งอึ่งไข่นี่มีคนเบิ่งอยู่บ่
เอาอีนี่แหม่ มันบ่แม่นน้องกูนี่ กูฟ้องหมิ่นประมาทมึงอะดิ เนี่ยครับน้องผมครับ มือมือบ่เฮ็ดหยังครับเล่นแต่โทรศัพท์เวียกบ่การงานบ่สร้าง ผมละเงิดมันอีหลีครับ เบิ่งหมูกระทะเฮาสิครับ เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเฮ็ดลาบหมูมาให้อีจิบน้องสาวผมซิมครับ จานนี้ผมตั้งใจเฮ็ดอีหลีครับ โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มึงครับผมชิมให้เบิ่ง แซ่บมากครับ น้ำนึงครับโอ้มาเด้อพี่น้องกินลาบหมูน้ำกันนะครับ สดข้าวยังไงเนาะกับพริกใส่แบบนี้โอ้ สุดยอดเลย เอาจิบ มาพอดีเลย ซิมึงลาบหมูไอ้น่ะไอ้โคตรตั้งใจเฮ็ดเลยเด้
มันสิกินได้อยู่บ่หน้าคือจั่งฮากนี่ สงสัยเฮ็ดโดนจนมันเละเบิดล่ะ คนเบิ่งคือสิอยากเฮ็ดเมนูฮากตาม มีแต่ซุมไร้สาระคือจั่งอ้ายนี่ล่ะ เฮ็ดแต่แนวบ่มีประโยชน์คัก
จิบ กูถามมึงนะ คำหนึ่งเว้าออกมาน่ะมึงเคยคิดก่อนเว้าบ่ มึงเคยคิดบ่ว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกจั่งใด กับที่มึงมักไปคอมเมนต์ด่าคนอื่นน่ะ เขาคือสิรู้สึกคืออ้ายนี่ล่ะ เว้าหยังก็มีสติแหน่ เปิดใจเบิ่งเปิดใจฟัง คิดก่อนเว้า ก่อนสิเปิดจอ ก่อนสิเล่นโซเชียลน่ะ
หนูขอโทษเด้ออ้าย